รถบ้าน vs รถเต็นท์ซื้อจากที่ไหนดีกว่ากัน และวิธีเช็คเพื่อไม่ให้โดนโกง จะซื้อรถมือสองซื้อจากที่ไหนดี รถบ้านที่เจ้าของขายเองหรือว่ารถเต็นท์ที่มีให้เลือกเยอะที่ไหนคุ้มกว่า และที่สำคัญต้องเช็คยังไงเพื่อไม่ให้โดนโกง คลิปนี้มีคำตอบครับ 1. รถบ้านคืออะไร รถบ้านคือรถที่เจ้าของขายเอง ไม่ว่าจะเป็นใน Marketplace หรือว่าในเว็บไซต์รถมือสอง และที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าคุณโชคดีเนี่ย คุณอาจจะได้รถที่เจ้าของดูแลมาดี และราคาถูกกว่าซื้อที่เต็นท์ครับ ข้อดีของรถบ้านก็คือว่า คุณได้คุยกับเจ้าของรถโดยตรง รู้ประวัติรถจริง ราคามักจะถูกกว่ารถเต็นท์เพราะว่ามันไม่มีคนกลางเก็งกำไร แล้วก็บางคันเนี่ยดูแลมาดีเข้าศูนย์ตลอด แต่ข้อเสียก็คือว่าคุณต้องตรวจสอบเอกสารเอง ระวังโดนย้อมแมว แล้วก็ คือสำคัญมากนะครับ อันนี้ คุณอาจจะเจอมิจฉาชีพที่ปลอมเป็นเจ้าของมาขายรถที่มีปัญหา 2. รถเต็นท์คืออะไร รถเต็นท์ก็คือรถที่ผ่านการซื้อขายโดยพ่อค้ารถมือสอง ข้อดีของรถเต็นท์ก็คือ มีไฟแนนซ์รองรับ ออกรถได้ง่าย มีหลายรุ่นให้เลือก และไม่ต้องเสียเวลาหาหลายที่ และบางเต็นท์เนี่ยอาจจะมีการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ แต่ข้อเสียของรถเต็นท์ก็คือว่ามันมีการบวกกำไรเพิ่ม คือแพงกว่ารถบ้าน และคุณอาจจะเจอเต็นท์ที่มีเล่ห์เหลี่ยม เอารถย้อมแมวมาขาย คำถามคือ แล้วซื้อจากที่ไหนดีกว่ากัน ต้องบอกอย่างนี้ครับ มันขึ้นอยู่กับคุณว่า คุณเนี่ยอยากจะได้รถแบบไหน ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้รถที่ราคาถูก และมีเวลาตรวจเช็คเอง รถบ้านเนี่ยอาจจะตอบโจทย์คุณมากกว่า แต่ถ้าคุณอยากจะได้ความสะดวกมีไฟแนนซ์ช่วย รถเต็นท์เนี่ยอาจจะเหมาะกว่าครับ วิธีเช็ค รถบ้านให้ปลอดภัย 1. เช็คตัวตนเจ้าของรถ ขอสำเนาทะเบียนรถ บัตรประชาชน ชื่อเจ้าของเนี่ยต้องตรงกัน ต่อมาถามเจ้าของว่ารถเนี่ยใช้งานมากี่ปี ซ่อมอะไรไปบ้าง และถ้าเกิดว่ารถเนี่ยยังติดไฟแนนซ์อยู่ให้เจ้าของเนี่ยปิดหนี้ก่อนโอน แต่สิ่งที่ต้องระวังคือ ถ้าเจ้าของบอกว่าขายแทนเพื่อน เป็นไปได้ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องการโอน 2. เช็คประวัติรถ อย่าเชื่อคำพูดเจ้าของ 100% เช็คประวัติการเข้าศูนย์ และใช้บริการตรวจสอบประวัติรถเช่นกรมขนส่ง และอย่าลืมดูเรื่องทะเบียนด้วย เพราะว่ามันบ่งบอกอะไรหลายๆอย่างเลย และให้ระวังรถที่ไม่น่าจะวิ่งน้อย แต่เลขไมล์ที่เห็นเนี่ยดันน้อย ถ้าเจ้าของบอกว่าไม่มีประวัติการซ่อม หรือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลย บอกเลยว่าเสี่ยง วงเล็บนิดหนึ่งครับ ในกรณีที่เป็นรถเก่าๆ 3. ตรวจสภาพรถจริงให้ละเอียด ดูรอยเชื่อมตัวถัง ห้องเครื่อง กลุ่มล้อ ใต้ท้องรถว่ามีรอยซ่อมเยอะไหม ถ้ามีรอยซ่อมเยอะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นรถชนหนัก หรือมีปัญหามาก่อน ลองขับจริง เช็คพวงมาลัย เบรก ระบบไฟฟ้า เกียร์ เปิดฝากระโปรงดูน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ และสนิมใต้ท้องรถ และให้ระวังรถที่เพิ่งขัดสีใหม่ เพราะอาจจะเป็นรถที่เพิ่งซ่อมมาไม่นานเพื่อที่จะปกปิดตำหนิและร่องรอย 4. วิธีเลือกเต็นท์ที่ไม่โดนโกง 1 คือคุณต้องเลือกเต็นท์ที่มีความน่าเชื่อถือ ดูรีวิวใน Google ใน Facebook ว่ามีประวัติการโกงไหม เต็นท์ที่ดีเนี่ยต้องเปิดมานานกว่า 3-5 ปี เพราะถ้าเกิดไม่ดีเนี่ยคุณจะอยู่ได้ไม่นาน แต่สิ่งที่คุณต้องระวังคือ เต็นท์ที่เปิดขึ้นมาใหม่อาจจะเป็นเต็นท์ที่หลอกขายรถที่มีปัญหา 2. เช็คสภาพรถก่อนซื้อ อย่าเชื่อเซลล์ 100%ดูเล่มทะเบียนว่าที่บอกว่ามือเดียวเนี่ยจริงไหม และรถเนี่ยเคยมีประวัติการชนหนักหรือจมน้ำมาก่อนหรือเปล่า แต่ให้ระวังคือบางเต็นท์เนี่ยเอารถที่มาจากลานประมูลมาขายก็คือรถที่มีประวัติในทางที่ไม่ดี 3. ดูเงื่อนไขการรับประกันให้ดี เต็นท์ที่ดีเนี่ยมักจะมีการรับประกันเครื่องยนต์และก็เกียร์ 3-6 เดือน ถามเขาว่าเงื่อนไขการรับประกันเนี่ยเป็นลายลักษณ์อักษรไหม และให้ระวังบางเต็นท์เนี่ยโฆษณาว่าไม่แท้แต่ไม่มีเอกสารยืนยัน สรุปซื้อจากที่ไหนดีที่สุด มันขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยมีเวลาตรวจเช็คเองไหม ถ้ามีเวลาตรวจเช็คเองและอยากจะได้รถราคาถูก รถบ้านเนี่ยอาจจะตอบโจทย์คุณมากกว่า แต่ถ้าคุณอยากจะได้รถง่าย มีไฟแนนซ์ช่วย และมีการรับประกัน รถเต็นท์อาจจะดีกว่าครับ แต่ไม่ว่าคุณจะเลือกจากทางไหนเนี่ย คุณต้องเช็คให้ละเอียดทุกจุด เพราะในทุกๆการตัดสินใจเนี่ยมันมีความเสี่ยง